เห็นแล้วหล่นมักบาดนี้แปลกกว่าหมู่ ได้อาหารเพิ่นบ่ได้ฉันในภิกษุรูปนั้น เพราะว่าเราถวายแล้วรับศีลรับพรแล้วเพิ่นก็เอามาฉันอยู่วัดนั่นนะ เมื่อหันภิกษุเห็นแล้วก็เคิดมัก ใจสิรู้สิขาด มาหอดวัดแล้วบ่ฉันหอดอาหารเลย ว่างบาตรไว้แล้วก็นอนคุ้มโป่ง คือหอดแต่นางสิริมาบาดนี้ พออยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาแล้วบ่ทันได้โดนอย่างว่า 2-3 มื้อเราป่วยนั่นนะ เราก็เลยถึงแก่กรรม พอตายแล้วบัดนี้พระราชาก็เลย ส่งข่าวไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสิริมาซึ่งเป็นนครโสเพณีน้องหมอชีวกโกมารภัจนั้น ถึงแก่กรรมแล้วจะให้จัดการศพนี้อย่างไรพระราชา ทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเลยรับสั่งว่ามหาบพิตร เก็บไว้นั้นก่อนนะอย่าเพิ่งจัดการทำอะไรทั้งสิ้นเก็บไว้นั่นแหละ สัก3 วันซะก่อนว่าสัน ในเมื่อ3 วันแล้วจึงแจ้งให้ อาตมาภาพทราบพระพุทธเจ้าว่า พ่อ ได้3 มื้อก็แจ้งอีกเพิ่นก็เลยว่า ภิกษุนั้น3 มื้อนั้นตั้งแต่มาบ่ทันได้ฉันเลย ยังนอนคุ้มโป่งตอมใจอยู่ พ่อ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยตับหลับซะเพิ่นฮู้จักกันนะพระองค์นั้น บ่มีผู้บอกดอกแต่พระองค์ทรงทราบว่าละจิตของภิกษุรูปนั้น ว่ากิเลสครอบงำจิตอย่างรุนแรง เพราะว่าบ่ฉันอาหารมันเมื่อยเพิ่นนอนแซวอยู่ว่าซั่น พระองค์เพิ่นทราบอยู่เพิ่นจังว่านางสิริมาถึงแก่กรรมเพิ่นบ่ให้ จัดการเผาหยังทั้งสิ้นบ่ให้เอาไปถิ่ม เอาไว้ซะก่อน พอได้เวลา3 มื้อแล้วก็ พระราชาทรงข่าวมาพระพุทธเจ้าเลยรับสั่ง อานนท์ ไปแจ้งให้สงฆ์ทราบนะวันนี้เราจะไปปรงธรรมสังเวชในงานศพของนางสิริมา ภิกษุทั้งหลายก็เว้ากัน พอดีภิกษุอันนอนห่มโป่งคุ้มโป่งอยู่นั่นนะ ได้ยินว่าท่านว่า พระศาสดาทรงรับสั่งว่าวันนี้จะไป ในงานศพของนางสิริมาเพิ่นว่า พอฮู้จักว่านางสิริมาเท่านั้นแหละรถ ลุกปะงงไปเงียงขึ้นมา เข่าบูดเบิดอยู่ในบาตรแม่ ก็เลยไปล้างบาตรก้องแก้งก้องแก้งกูรี่กูจอแล้วก็ไปบัดนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์เพิ่นรับสั่งให้ พระราชานั่นนะว่า นางสิริมานี้เป็นคนงามมาก เพราะฉะนั้นในเมื่อนางถึงแก่กรรมแล้วนะ ขอพระองค์จงจัดการให้ราชบุรุษเนี่ยตีกองร้องเป่าประกาศไปทั่วพระนครว่า ใครจะรับนางสิริมานี้ พระพุทธเจ้ารับสั่ง พระราชาก็เฮ็ดตาม เอานางสิริมานะ พากันหามเลาะบ้านเลาะเมืองเลาะพระนคร ไปประกาศขาย หมื่นกหาปณะใครจะรับนางสิริมาไปก็รับไปเลยบ่มีผู้เอา ลดลง 8,000 กหาปณะก็บ่มีผู้เอา ลดลงมาหด 4,000 กหาปณะก็บ่มีผู้เอา แต่กี้นั้นแย่งกัน บัดตายแล้วลด ราชบุรุษตีกองประกาศไปว่าใครจะรับนางสิริมา ในราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้บ่มีผู้เอาเลย จนลดลง1กหาปณะมีคนเอาไหม บ่ ถ้างั้นเอาให้ฟรีๆเลยเอาไหม บ่มีผู้เอาเลย เห็นบ่ ตายแล้วเหรอเบิดค่า บัดนี้มันก็ขึ้นอืดซะแล้วบัดนี้ <laughs> ก็มัน ไปประกาศแล้วพระราชาก็ว่าข้าพระองค์ ให้ราชบุรุษไปตีประกาศทั่วพระนครแล้วว่าใครจะรับนางศพนางสิริมาไปเพราะนางสวยมากมีแต่คนปรารถนา พอนางตายแล้วไม่มีเลยว่าสันพระราชาว่า พระพุทธเจ้าจึงประกาศให้สงฆ์ไปพิจารณาธรรมสังเวชมันขึ้นอืดเตบัน หน้าบวมขึ้นมาบ่เป็นสิริมาผู้เก่าเลย เป็นผีสิริมาเลยบัดนี้ <laughs> บัดนี้พระพุทธเจ้าก็ไปรับสั่งให้ภิกษุสงฆ์ไปปลงธรรมสังเวช พอไปเปิดเบิ่งแล้วรถ ความหักนั่นไหมบัดเลย หน้าเบ้ออกมาบัดนี้กินก็เหม็นพอกิน สิริมาหลดบ่งามคือเก่า หน้าบวมขึ้นปากอ้า ลิ้นอัดจุกน้ำหนองไหลเยิ้มออกมา จากทั้งปากแน่ทั้งดังแน่ทั้งหูแน่ทั้งตาแน่ ไหลออกทั้งทวารหนักทวารเบาเน่าเฟะเน่าเหม็น อันนี้คือความจริงพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส ในเมื่อภิกษุรูปนั้นไปเปิดเบิ่งศพ ความรักด้วยอำนาจแห่งกิเลสคลายออกทันทีหมดสิ้นไปทันที เพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นทราบพระองค์ก็เลยชี้แจงแสดงธรรมะปันฟังจังได้เข้าใจในธรรม อันนี้ปรารภให้ฟังความจริงอยู่ในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดมานี่จึงผิดหวังทั้งสิ้น ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ย เราเกิดมาแล้วปรารถนาอะไรอีก ปรารถนาลูก ปรารถนาหลาน ปรารถนาอันนั้นแน่อันนี้แน่ แต่ว่าสรุปแล้วนั้นบ่ได้คือความคิดจักไล่ อยากได้ลูกดีหลังเถื่อมันก็บ่ได้ดอก อยากได้หลานดีหลังเถื่อก็บ่ได้ดอกอยากได้ผัวดีเมียดี ก็บ่ค่อยได้ตามความปรารถนายังทะเลาะยังหายกันอยู่ บัดนี้สิ่งหนึ่งบัดนี้สิ่งที่พวกเฮาทั้งหลายที่ควรคิด เราปรารถนาไม่อยาก แก่ ได้บ่ บ่อยากเฒ่าได้บ่ บ่ได้เด้ มีแต่เฒ่าไปหน้า ผิดหวังไหม และเราก็ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย เราได้ไหมปรารถนาอย่างนี้ได้ไหม ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย นั่งอยู่จังสี่ก็บ่อยากเจ็บ ผู้ขาบ่อยากพลิกดอกมันหักเจ็บ <laughs> พลิกจากเทือแล้วตั้งแต่ทำวัดมานี่ เห็นบ่บ่อยากเจ็บ บ่อยากปวดแต่ก็จะต้องเจ็บ ต้องปวดบ่อยากให้มันหนาวโลกนี่มันก็หนาว บ่อยากให้มันร้อนมันก็ร้อนบ่อยากให้มันหิว มันก็หิว อันนี้คือความทุกข์ทั้งสิ้น เห็นบ่ และนอกจากนั้นทุกคนไม่ปรารถนาความเจ็บป่วย และถามเมืองแน่ผู้ใดบ่เคยเจ็บป่วยเกิดมานี่มีบ่ บ่เคยปวดหัวปวดท้องจักเถื่อ บ่เคยไข้บ่เคยหนาวจักเถื่อ หายากยากเห็นไหม ผิดหวังไหม สุดท้าย มีใครบ้างปรารถนาตาย สาธุขอให้ผู้ขาตายไวๆมีบ่ <laughs> มีบ่ ขนาดเฒ่าแล้วยังอย่าเฝ้าเถาะอยากอยู่น้ำลูกน้ำหลานอยู่ขนาดเฒ่าแล้วก็ดี อยากเห็นเหลน พุ่น อยากอยู่นานๆเห็นบ่ สุดท้ายเราไม่ได้ปรารถนาเลยบ่ปรารถนาเรื่องของความตาย และนอกจากนั้นอีกเราไม่ปรารถนาเนี่ยพลัดพรากจากกันอย่างสามีภรรยาพ่อแม่บุตรธิดานี่นะไม่มีใครปรารถนาพลัดพรากจากกันเลยแต่ว่าทุกคนจะต้องผิดหวังทั้งสิ้น เป็นลูกกำพร้าเบิดสรุปแล้ว พ่อใหญ่นี่ก็ถามเบิ่งก็สิเป็นลูกกำพร้าแล้ว กับผมอาตมาภาพนี่ก็เป็นลูกกำพร้าแล้ว โยมพ่อก็ถึงแก่กรรมแล้วโยมแม่ก็ถึงแก่กรรมแล้วก็เป็นลูกกำพร้า แล้วใครบ้างปรารถนาอย่างนี้ ปรารถนาอยากให้พ่อตายหรือก็ไม่มี ปรารถนาอยากให้แม่ตายหรือก็ไม่มีปรารถนาอยากให้สามีภรรยาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในทางที่ไม่ดีมีบ้างไหมไม่มีเลยแต่เราจะต้องประสบกันทุกคน เพราะฉะนั้นท่านจึงตรัสสรุปว่ายัมปิช่างนรปฏิตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดๆ อันมีอยู่ในโลกนี้ ไม่ได้ตามความปรารถนาข้อนั้นเป็นความทุกข์ของชีวิต แมนบ่แมนพระกันคืดเอา อันนี้คือความทุกข์ของชีวิตที่พูดมาทั้งหมดนี้ เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาภาวนานี้จึงเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตโดยตรง แก้แนวใดที่เราไม่อยากจะเกิด เพราะเกิดขึ้นมาแล้วจะต้องได้รับดังที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมดพุทธเจ้าตรัสไว้ เกิดมาสู่โลกนี้นะ มันไม่ใช่เป็นโลกที่ศิวิไลพุทธเจ้าว่า เรามาอยู่โลกนี้เพียงชั่วคราว เฮาสิได้อยู่โดนปานใดขึ้นอยู่ที่กรรมเฮาสร้าง บางคนสร้างบาปสร้างกรรมมาไปตกนรก จากนรกมาเป็นเปรตอสุรกายจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามาก ทีนี้พ้นจากบาปภาวะตัวนั้นแล้ว บางครั้งก็ทำบุญกุศลบ้าง ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาเกิดเป็นมนุษย์ พอเกิดมาแล้วแทนที่ สิได้ออกจากท้องแม่บ่ได้ออกซ้ำ คันออกก็ออกแบบรีดออก เห็นไหม น่าสังเวชบ่ เดี๋ยวนี้นะอยู่เมืองไทยของเราเนี่ยเขาลงหนังสือพิมพ์นะมารหัวขนเขาเรียกทำแท้งนี่นะ ปีหนึ่งประมาณ 2-3 แสน เห็นบ่ เธอขาดแต่อยู่ในท้อง ทำบาปทำกรรมมาแล้วจะต้องชดใช้กรรมอันนั้น มันบ่แม่นแนว ที่ว่าโลกมนุษย์เท่าที่เจริญโดยส่วนเดียวเนี่ยจริงอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายสุคติภพสุคติภูมิ แต่ว่าเรามองพิจารณาตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยความทุกข์ของชีวิตนี่มันมีมากเสียเหลือเกินบางคนอดทนไม่ได้ต่อความทุกข์อันนั้นฆ่าตัวเองตาย กินยาตายพ่อแม่บ่ได้สอนเลย เพิ่นเอานมป้อน เอาเข่าป้อน บ่เจ้าของเรากินยาผิด เบิ่งเนี่ย บางคนเป็นทุกข์ถึงขนาดนั้น บางคนจะต้องกระโดดตึกตายกระโดดน้ำตาย สารพัดว่าสันเถาะ เพราะความทุกข์ของชีวิต เห็นบ่ คันผู้ใดทำบาปทำกรรมมาครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตนั้นจะมีมรสุม มาก ทำอะไรก็ไม่ค่อยว่าง่ายๆว่าเพิ่นมาโบราณว่ามันบ่รู้ เลี้ยงไก่ก็บ่รู้เลี้ยงเป็ดก็บ่รู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่รู้เฮ็ดอีหยังก็บ่รู้ หมายถึงบรรลุเป้าหมายตามที่ตนเองตั้งใจไว้เพิ่นเอิ้นว่าบ่รู้ บ่บรรลุตามความคิดเห็นบ่ บางคนเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นมาลองจองจอยก่นขีดตอยเล็กฟืนเล็กไฟ มันจะมีความสุขบ่แลแนวนั้นโลกของเฮาแม่ เฮาเบิ่งบางคนนี่ตั้งแต่เกิด อย่างอาตมาเห็นหลานชายอยู่พูนอยู่บ้านนครพนมตั้งแต่เกิดมา ไข้เทื่อเดียวเท่านั้นก็เลยเป็นโรคตลอดเลยเดี๋ยวนี้บ่แม่น20กว่าปี มีแต่นอน ดิ้นอยู่ตลอดอยู่จังซั่น เส้นซักเส้นเอ็นจังไปเบิ่งแล้วน่าสมเพชเวทนาส่วนคุณยาย ก็ตั้งแต่ก่อนก็ไปขุดกบขุดเขียดง่ายกบง่ายเขียดไปตามธรรมดาอยู่มากก็มาจังเข้าข้างหนึ่งบัดนี้ยายอยู่กับหลานยายกับพ่อยายหลานกับพ่อหลาน เห็นบ่เป็นความสุขของชีวิตหรือไม่ใช่เลยญาติโยม เป็นความทุกข์ของชีวิตเฮาเห็นแล้วเป็นตะเกิดสังเวชสลดใจ นี่อันนี้ว่าพื้นโลกมนุษย์ของเฮา เพราะฉะนั้นจังบ่แม่นโลกที่ศิวิไลโดยส่วนเดียว เป็นแดนประหารชีวิตของบรรดาสัตว์โลกบ่ว่าสัตว์เดรัจฉาน บ่ว่ามนุษย์โลกของเฮา จะต้องถือขาเบิดสุคน เห็นบ่ ใครเกิดมาสู่โลกมนุษย์แล้วเตรียมตัวตายเลย เพิ่นยังเว้าไว้ว่าเตรียมตัวก่อนตาย เพราะมันจะต้องตายแน่นอน ก่อนสิตายนะญาติโยมทั้งหลาย บางคนนะ โอ้ยจะเป็นทนทุกข์ทรมาน อย่างบางคนเป็นโรคตับมะเร็งนั่นนะ คือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนั่นนะเพิ่นมรณภาพปีแล้วเนี่ย บังเอิญว่าเป็นโรคมะเร็งแรกๆก็เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะเขาตัดออกเหลือ 30% กระเพาะ ฉันหยังก็บ่ค่อยได้ฉันหลายเนี่ยก็บ่ค่อยได้ แสบใส่แสบพุง อยู่นั่นน่ะ บัดต่อไปต่อมาเป็นมะเร็งลำไส้ ห้องล้อห้องหลอดอยู่ โอ้ยไปเบิ่งแล้วพี่ลึกพี่โลอีหลีความทุกข์ของชีวิตเห็นบ่ ในเมื่อเฮาทำความเข้าใจตามหลักธรรมจังซี่ได้สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้เว้าสรุปมานี่ซะมันจังสิบ่ดน สรุปเข้ามาหาหลักปฏิบัติจังหน่อย ในเมื่อเฮาทำความเข้าใจแล้วว่าโลกมนุษย์นี้เกิดมาทุกคนจะต้องโดนประหารชีวิตทั้งสิ้นจะตายลักษณะอย่างใดนั้นขึ้นอยู่ที่กรรมแต่ละคนสร้างมา สิถือเขาลีดออกบ่ หรือเกิดขึ้นมาจากหม่อมท้องแม่หรือตาย หรือเกิดมาแล้วหลด เป็นเด็กน้อยคือมาหลายเติบจังตาย หรือเป็นหนุ่มเป็นสาวจังตายหรือเป็นคนวัยกลางจังตายหรือเป็นคนวัยแก่จังถึงแก่ความตายก็ตามว่าซั่นเถาะ แต่ว่ามันสิตายในลักษณะใดก็ตามกรรมของตนเองสร้างเอาไว้ทั้งหมด อย่างเจ้าพ่อเจ้าแม่จังสินะที่เฮาเบิ่งข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ก่อนนั้นเพิ่นมีอำนาจวาสนามีเงินมีทองขึ้นมาแทนที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นอนุสรณ์ให้แก่ชีวิตของตนเองบ้าง ได้เงินแล้วเราบังเอิญว่ารถมีแต่อยากใหญ่ไปนะ ผู้ใดคัดขวางรถสั่งขา รถจังสินะ ในที่สุดจะต้องโดนฆ่า อย่างอยู่เมืองอุบลท่านนี่ก็คือกันนะ สุดท้ายลูก ให้คนไปปาดข้อพอตายเห็นบ่ชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์ จักแม่นบาปกรรมเอียงกระดอกกระเดือ ถามว่าเงินหลายบ่ บ่แม่นหน่อย โรงแรมปทุมรัฐเนี่ยก็เป็นของเล่า บ่แม่นคนยากคนจนเนี่ยสุดท้ายลูกวางแผนฆ่าพ่อ เห็นบ่ ตายแบบหนาอนาถเนี่ยเอานิสปตาไปปาดคอเลย เพราะว่าหม่องอยู่น่ะกันกระสุนไปเบิด รถสิออกแต่ละเทื่อนี่สินั่งออกแต่ละเทื่อจะต้องมีผู้ตรวจ ป้องกันปานนั้น แต่สุดท้ายหนีกรรมไม่พ้น ญาติโยมทั้งหลายลองคิดมึง หนีกรรมไม่พ้นเลย ไผสิหนีอันอื่นหนีได้อยู่ดอก แต่ว่าถ้ากรรมที่แต่ละคนนั้นสร้างมามันแก่ง่อมสุกงอมเวลาใดก็ตาม จะไปอยู่ที่ใดก็ตามพุทธเจ้าตรัส จะบินอยู่ท้องฟ้าก็ตาม จะไปอยู่ในมหาสมุทรก็ตาม จะไปอยู่ในหุบเขา จะไปอยู่ในป่าดงพงพี จะไปอยู่ในกรุงเทพกรุงไทย จะอยู่ในห้องแอร์ก็ตาม สุดท้าย กรรมต้องให้ผลแน่นอน เป็นตาย้านในเรื่องบาปกรรมนี่ มันให้ผลนี่เผ็ดร้อนมาก ให้ผลน่าย้านอีหลี ส่วนบุญที่พวกเฮาทั้งหลายสร้างญาติโยมทั้งหลาย อำนวยให้แต่เรามีความสุขความสงบความร่มเย็น ให้ทานก็ดีมีแต่ผู้ฮัก คนขี้ถี่บ่มีผู้ขึ้นฮอด แม่นบ่แม่นพากันคิดเอา พุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย พ่อใหญ่ขี้ถี่หลานก็บ่แก่น แม่ใหญ่ขี้ถี่หลานก็บ่ไปหา เสี่ยวขี้ถี่เสี่ยวก็บ่ไปใกล้ <laughs> แม่นอยู่บ่ คันเฮาให้ทานนี่มีแต่ผู้แพง มีแต่ผู้ฮัก มีแต่ผู้ยกย่องสรรเสริญ เห็นบ่ เป็นความดี นี่ ศีลก็ตามว่าซั่นเถาะ ที่เฮารักษาดีแล้วนี่ สงบเย็น ไม่ต้องมีตำรวจ บ่ต้องไปบอกตำรวจมาเฝ้า <laughs> กรรมการบ่ยากจักหน่อย การปฏิบัติธรรมมาเป็นร้อยก็บ่ยาก แต่ว่าบัดหามีหมอลำ